สวัสดีผู้ชมทุกเพศทุกวัยที่ดูและฟัง YouTube วินนักบุญ มี FC แฟนคลับ หลายท่านอยากฟังเรื่องพุทธคุณเครื่องราง พระดีอาจารย์ดัง จะเป็นจังหวัดใดไปรับชมกันเลย
พี่ช่วยแนะนำหน่อยว่าพี่ชื่ออะไร
ชื่อบุญสมนามสกุลโคหนองแวงนะครับชื่อเล่นชื่อจ๋องครับ
ตอนเรียนอยู่ที่ไหนฮะ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านวังทองจังหวัดลพบุรี
ครับผมแล้วก็อยากถามว่า ไอตอนบวชพี่เจอ ที่พี่บอกเรื่องลี้ลับนี่เจอแบบไหน
อ๋อแต่ก่อนตอน
อ่าอ่า
บวชเคยแบบเพื่อนตาย
อ่า
แล้วคราวนี้มันก็เป็นกลางวันษาพอดีแล้วก็วันเผาศพเพื่อนเนี่ยมันจะ มีเสียงหมาหอนมาแล้วก็กลิ่นธูปลอยมา ที่หน้ากุฏิ
อืม อันนี้มาเป็นกลิ่นใช่ป่ะ
นะครับ
มาเป็นกลิ่นไม่ได้แบบว่าเออเห็นตัวใช่ปะ
ครับ
อ๋อ แล้ว แล้วนอกจากกลิ่นแล้วธูปแล้วมี อันไหนแบบที่แปลกๆอีกไหม
แปลกแปลกแปลกก็ มองไม่เคยมีเห็นแต่ อ่า เพื่อนเล่าเพื่อนพระด้วยกันเล่าว่าเขาเจอ
อ่า เหรอ
เป็นผู้หญิงผมยาวนุ่งขาวห่มขาวอย่างเงี้ย
ครับอ๋อแล้วก็พระที่ลพบุรีที่พี่บอกมาหลวงพ่ออะไรเนี่ย ที่ดังๆเลย
หลวงพ่อประมุขวัดจงโก
อืมหลวงพ่อประมุขวัด
วัดจงโก
ตงโก แล้วก็หลวงพ่ออะไรอีก
หลวงพ่อคำพาวัดหนองลี
อ๋อประสบการณ์ที่เขาไปเอ่อไปพบไปประสบมามันเป็นแบบไหนบ้างอะ
เกี่ยวกับพวก ที่ไปกับรถพวกรถสิบล้อรถอะไรอะเขาส่วนมากเขาจะนับถือ
เหรอแล้วถ้าที่พี่ได้ยินมา หรือว่าประสบกับตัวเองหรือได้ยินมาแบบ แต่ลองเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อได้ยินที่คนเขามีประสบการณ์เขาเล่าให้ฟังที่เขาคนภาคใต้เขามาหาหลวงพ่อ
อ๋อแต่เขาเล่าว่าเอ่อแบบไหนบ้าง
เขาบอกว่าถ้า รถมีหลวงพ่อประมุข ติดไว้ที่หน้ารถอะเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวอันตรายแต่มันแคล้วคลาดปลอดภัยเขาบอก
อ๋อเป็นพ่อปลอดภัยใช่ป่ะ
นะ
อ๋อนี่หลวงพ่อประมุขแล้วหลวงพ่ออีกองค์หนึ่งชื่อ
หลวงพ่อคำพา
อ่า
นะเขาจะเก่งเรื่องคำหมาก
คำหมากคำหมากนี่คือ
คำหมากที่เขาเคี้ยวหมากแล้วเขาไอ้นี่นะ
เคี้ยวอ่า เป็นแบบไหน
เขาจะศักดิ์สิทธิ์
ก็ออกเป็นทางในด้านไหนอ่ะ
อืมผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่
เมตตาอะไรเงี้ยเหรอ
<laughs> น่าจะเป็นแบบเมตตาพวกมหานิยมพวกนี้
อ๋อ อ๋อแล้ว
พวกแคล้วคลาด
แคล้วคลาดแล้วประสบการณ์แบบของพี่เนี่ยตั้งแต่ วัยรุ่นจนถึงปัจจุบันเนี้ย ที่พี่เจอแบบ เฉียดเฉียด เฉียดประสบการณ์อุบัติเหตุเฉียดตายมีไหม
อ๋อมีครับ
ลองเล่าให้ฟังหน่อย
รถ มอไซค์
อืม
มันชนกันแล้วผมก็เด็นตกรถผมเป็นคนซ้อนเมื่อก่อนมันรถNSR
อ่า
คันใหญ่ครับ
อ่าอ่า
แล้วผมก็เด็นข้ามรถที่ชนกันนะแล้วก็ตรงนี้ยังแตกอยู่กะโหลกตรงนี้แตกอยู่
อ่ะ อ๋อ เหรอ
เวลาหน้าหนาวมันก็จะปวดๆมันจะมึนๆเลย
อืมเหตุมันเกิดได้ไงอะ
ก็เพื่อนผ่าไฟแดง <laughs> แล้วก็ไปบวกกันกลางสี่แยกเลย
โอ้โห แล้ว คนที่ไปกับพี่เป็นยังไงบ้าง
ก็คนขับเขาก็ไม่เป็นไรแค่เจ็บขาถลอกแต่ผมกระเด็นข้ามรถข้ามหน้ารถเก๋งไป
ครับ
ลงอีกฟากหนึ่ง
อืมแล้วตอนนั้นพี่ห้อยอะไรอยู่
โอ้จำไม่ได้ครับ
อ่าพี่สักยันต์ไหม
<laughs> เคยสักเหมือนกันเคยสักแต่เก้ายอดครับ
อาจารย์ไหนครับ
เป็น พระที่บ้านครับแต่จำชื่ออาจารย์ไม่ได้
อ๋อเป็นพระหรือฆราวาสอ่ะ
เป็นพระ
เป็นพระใช่ไหม วัดไหนครับ
ตอนนั้นวัดหนองนา
วัดหนองนาใช่ไหม
ครับ
อ๋อก็หลายปีแล้ว
โอ้ตั้งแต่เป็นวัยรุ่น
แต่เราอ๋อหนองนาใช่ป่ะประสบการณ์ในด้านไหนอ่ะ
ไหน
เท้ายอดเนี่ย
เขาบอกว่าแคล้วคลาด <laughs> แคล้วคลาดปลอดภัยเหมือนกันนะ
อ๋อก็เลยมาแคล้วคลาดใช่ไหม
ครับ
อ๋อแล้วนอกจากเรื่องรถแล้วมีเรื่องอื่นไหม
อ๋อไม่มีเหรอ
เรื่องแบบบู๊บุญมีไหม
เออไม่มีครับปกติไม่ชอบเป็นคนบู๊
อ๋อปกติไม่ใช่สายบู๊ใช่ไหม
<laughs> ครับ
อ่าแล้วรู้สึกยังไงที่ได้มาขับวินเนี้ย ที่เขามีกิจกรรมเรื่องส่งฟรีรู้สึกยังไง
ก็ ไม่รู้สึกยังไงก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือสังคมพวก คนพิการนะครับ
ใช่ป่ะ
ครับ
อ๋อ อ๋อเพราะวันนั้นมาไหว้พระศาลหลักเมืองพอดีนะ
ครับผม
เออได้เจอพอดีนะ
นะครับ
อ่า โอเควันนี้ก็ พี่ชื่อจ๋องหรือพี่ต๋อง
จ๋องครับ
พี่จ๋องนะเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอบคุณพี่จ๋องมากนะที่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับครับขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้ขอขอบคุณศิษย์เก่า ที่ให้เกียรติมาเล่าประสบการณ์ เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์กับ YouTube วินนักบุญ ถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทุกคลิปวิดีโอเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอศิษย์เก่าท่านต่อไป